สายชาร์จ iPhone ขาดหัก ซ่อมยังไง ซ่อมง่ายๆครับ เอาซ่อมมาใช้เฉพาะหน้าก่อนนะครับ อย่าไปทิ้งครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแพงนะครับ พอซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อน ซ่อมง่ายๆครับ ใช้สายชาร์จตัวอื่นนะครับ จะใช้สายไฟนะครับตรงนี้ ปลอกสายไฟนะครับ สายไฟสายชาร์จนะครับ ของตัวอื่นนะครับ ใช้กรรไกรตัดออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะมา เอามาครอบนะครับ ตรงที่มันขาดนะครับ ตัดแล้วเราก็จะดึงสายไฟตรงกลางออกนะครับ ดึง ไอ้สายชาร์จตรงกลางออกนะครับ แล้วก็มากรรไกรตัดนะครับ ตัด ให้มันผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็จะมาครอบตรงสายที่ตรงที่ขาดนะครับ ตรงที่หัก นะครับ มาครอบ ทำเป็นสองอันครับมา จะได้ ต่อกันได้นะครับ จะได้มีความแข็งแรงพอนะครับ นี่ครับเอามาประกบกันอย่างนี้นะครับ เวลาทำเสร็จแล้วมันจะได้แข็งแรงนะครับ มันจะ ไม่ขาดง่ายครับ แล้วก็ใส่กาวร้อนนิดนึงครับ มันจะได้แน่นนะครับ ใส่กาวร้อนแล้วมันจะได้แน่นนะครับ จะได้ไม่พังง่าย ลองชาร์จดูครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ